บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
มาจริงใจจริงตามนัดค่ะคุณผู้ชมในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สาม กลุ่มเปราะบางกางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยนะคะ ใครบ้างที่ได้รับสิทธิ์เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม และอัปเดตตารางการจ่ายเงินค่ะเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับสิทธิ์ทุกคนหรือไม่อัปเดตตารางแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารในการจ่ายเงินไปพร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะเอาละค่ะวันที่ สิบ กันยายนนี้นะคะก็จะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนใน สาม กลุ่มเปราะบางสำหรับเงินช่วยเหลือประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มแรกก็คือการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะจ่ายเงินแบบขั้นบันได หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุค่ะก็คือถ้าหากผู้สูงอายุท่านไหนนะคะที่มีอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีจะได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีจะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาท และก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ตามมาด้วยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทต่อเด็กหนึ่งคนโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็เบี้ยผู้พิการ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุนะคะอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ แปดร้อย บาทแต่ถ้าหากท่านเป็นผู้พิการที่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินเพิ่มอีก สองร้อย บาทผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐร่วมจ่ายก็จะเป็น หนึ่งพัน บาทในเดือนกันยายนนี้ด้วยเช่นกันค่ะและนอกจากนี้นะคะอัปเดตตารางการจ่ายเงินไปพร้อมๆกันเลยสำหรับการจ่ายเงินนะคะวันนี้ค่ะโอนเงินเข้าบัญชีให้แล้วสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็วันที่ สิบ กันยายนก็จ่ายเงินอย่างต่อเนื่องวันที่ สิบห้า กันยายนค่าป่วยการพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศแล้วก็ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็จะมีการจ่ายเงินพิเศษผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ในส่วนของการจ่ายเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนมาดูกันค่ะว่าการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ผ่านสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็มีการอนุมัติงบประมาณออกมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมด แปด เดือนคือเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายนเพราะฉะนั้นการจ่ายเงินนะคะก็จะได้รับสิทธิ์นะคะเฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นแล้วก็จ่ายเงินตามวันเดือนปีเกิดเลยค่ะใครที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด ก็จะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทใครที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด นะคะก็จะได้รับสิทธิ์อยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทใครที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยแปด กลุ่มเนี้ยรับอยู่ที่ หกร้อย บาทใครที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยแปด กลุ่มนี้รับอยู่ที่ ห้าร้อย บาทใครที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปด กลุ่มนี้รับอยู่ที่ สี่ร้อย บาทและใครที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยแปด กลุ่มนี้รับอยู่ที่ สามร้อย บาทและใครที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปด กลุ่มนี้รับอยู่ที่ สองร้อย บาทและใครที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด กลุ่มนี้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นการโอนเงินจะมีทั้งหมด สาม วันรวดก็คือ สิบหก กันยายน เกิดก่อน หนึ่ง มกราคม สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบหก นะคะ จะได้รับเงินนะคะในวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ใครที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสอง รับเงินในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และใครที่เกิดนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสาม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด กลุ่มนี้รับอยู่ที่วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลาง นี่คือตารางการจ่ายเงินที่นำมาฝากคุณผู้ชมสำหรับการจ่ายเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็รับเงินในส่วนของเงินพิเศษที่มีการอนุมัติออกมาค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ วันที่ สิบเก้า กันยายนเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาท ผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับการโอนเงินเพิ่มเติม แล้วก็วันที่ สามสิบ กันยายน เงินสงเคราะห์บุตรผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า หนึ่งร้อย บาทต่อบุตรหนึ่งคนค่ะ และไม่เกิน สาม คนถูกโอนตรงเข้าบัญชีด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินที่นันนำมาฝาก แล้วก็เงินพิเศษสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุด้วย คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ